สวัสดีครับ ผมนาวาเอกนฤทธิ์พิจิตรชโลธร รองผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารเรือครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนาวาตรีหญิงจิรชยาศรีอรุณประจำแผนกผลิตสื่อและสารคดีกองประชาสัมพันธ์สำนักจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารเรือค่ะ
ครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวประจำวันศุกร์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ค่ะรับชมผ่านทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Official Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy ค่ะ
ครับก็เข้าสู่ในช่วงของทหารเรือเล่าข่าวนะครับสำหรับในข่าวที่หนึ่งนะครับ ผู้บัญชาการทหารเรือเดินทางไปตรวจเยี่ยมและชมการสาธิตการปฏิบัติการทางเรือของหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงณกองบัญชาการ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงจังหวัดนครพนมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเราไปติดตามชมบรรยากาศที่นรขเขตนครพนมกันได้เลยครับ
ผู้บัญชาการทหารเรือตรวจเยี่ยมหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงและชมสาธิตการปฏิบัติการทางเรือตามลำแม่น้ำโขง เมื่อวันศุกร์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงณกองบัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมโดยมีพลเรือตรีจรัสเกียรติชัยพันธ์ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงพร้อมข้าราชการให้การต้อนรับ จากนั้นผู้บัญชาการทหารเรือได้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พร้อมทั้งให้โอวาทและขอบคุณกำลังพลหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละมุ่งมั่นทุ่มเทจนเป็นที่ยอมรับของประชาชนทั่วไป ในเวลาต่อมาผู้บัญชาการทหารเรือได้ลงเรือที่สถานีเรือนครพนมเพื่อตรวจเยี่ยมพื้นที่ปฏิบัติการและชมการสาธิตปฏิบัติการทางเรือของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงที่จัดขึ้นเพื่อให้เห็นถึงความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องและภารกิจในการลาดตระเวนป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายการคุ้มครองและช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติต่างๆตามหลักมนุษยธรรมในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงและสนับสนุนกำลังทางบกในการรักษาความมั่นคงและการป้องกันประเทศโดยมีเรือเข้าร่วมสาธิตในครั้งนี้จำนวน สิบแปด ลำ ทั้งนี้ที่ผ่านมาหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการเปิดปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติดโดยตั้งเป้าบรรเทาปัญหาผลกระทบต่อประชาชนสร้างความปลอดภัยในหมู่บ้านและชุมชนการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนั้นยังเป็นไปตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเน้นย้ำให้หน่วยเฉพาะกิจกองทัพเรือที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนพื้นที่สำคัญทั้งทางบกและทางทะเลและลำน้ำต้องมีความพร้อมสูงสุดตลอดเวลาและสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีผลงานและเป็นที่ประจักษ์ต่อไป และกองทัพเรือเพื่อประชาชน ร่วมใจต้านภัยCOVID – สิบเก้า แจกจ่ายอาหารและถุงยังชีพให้กับประชาชนถวายเป็นพระราชกุศลเป็นวันที่ ห้าสิบห้า และเป็นวันสิ้นสุดของกิจกรรมค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาพลเรือเอกธีรกุลกาญจนะเสนาธิการทหารเรือเป็นประธานมอบอาหารกล่องผลไม้และน้ำดื่มให้กับประชาชนในพื้นที่ชุมชนบางกอกน้อยและบางกอกใหญ่จำนวน เจ็ด ชุมชนรวม หนึ่งพันสองร้อย ชุด และในวันเดียวกันพลเรือเอกธีรกุลกาญจนะเสนาธิการทหารเรือและคุณกรประภากาญจนะอุปนายกสมาคมภริยาทหารเรือสี่ผู้แทนนายกสมาคมภริยาทหารเรือพร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสากองทัพเรือได้จัดรถปันสุขสมาคมภริยาทหารเรือแจกจ่ายอาหารแห้งและสิ่งของจำเป็นแก่พี่น้องประชาชนจำนวน หนึ่งพัน ถุงโดยมอบผ่านผู้นำชุมชนณลานจอดรถนันทอุทยานสโมสรฐานทัพเรือกรุงเทพบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครโดยมีพลเรือโทก้องเกียรติสัจวุฒิเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือร่วมมอบอาหารในกิจกรรมดังกล่าวบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และกองทัพเรือได้จัดรถครัวสนามทำอาหารกล่องและน้ำดื่มร่วมกับสมาคมภริยาทหารเรือหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสนับสนุนสิ่งของอุปโภคบริโภคนำไปมอบให้กับประชาชนในชุมชนต่างๆที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับหน่วยงานของกองทัพเรือในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม รวมทั้งหมด ห้าสิบห้า วัน มีการแจกจ่ายอาหารกล่องและน้ำดื่มให้กับประชาชนจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ชุด ถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ชุด และสมาคมภริยาทหารเรือได้มอบถุงปันสุขให้กับประชาชนจำนวน เจ็ดพันแปดร้อย ถุงค่ะ
ครับข่าวต่อมานะครับกองทัพเรือช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมสูง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยฐานทัพเรือกรุงเทพและหน่วยบรรเทาสาธารณภัยโรงเรียนในเรือ จัดกำลังพลและกำลังพลจิตอาสากองทัพเรือพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการซึ่งได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดน้ำท่วมสูงโดยดำเนินการต่อเนื่องไปจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาสู่ภาวะปกติ
และโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือมอบถุงหมอพรห่วงใยเพิ่มพลังใจให้กับประชาชนค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือและมูลนิธิราชกุลอาภากรโดยมีพลเรือตรีหญิงสุพิชชาแสงโชติรองเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือนาวาเอกหญิงปิติยาปิยนุชรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าและคณะได้มอบถุงหมอพรห่วงใยเพิ่มพลังใจให้กับประชาชนในชุมชนโดยรอบโรงพยาบาลที่ประสบปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า และมอบให้กับผู้นำชุมชนโดยภายในถุงประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งยาฟ้าทลายโจรยาสามัญประจำบ้านเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเบื้องต้นค่ะ
ครับกล่าวต่อมานะครับกำลังพลจิตอาสากองทัพเรือเก็บขยะและสิ่งปฏิกูลในคลองชุมชนสันติชนสงเคราะห์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเรือตรีชัยณรงค์บุญยลักษณ์ลิน ผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวทางพระราชดำริเราทำดีด้วยหัวใจพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาฐานทัพเรือกรุงเทพและกำลังพลจิตอาสากองทัพเรือดำเนินจัดเก็บขยะในคลองและขยะชิ้นใหญ่ในชุมชนสันติชนสงเคราะห์และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ลดและคัดแยกขยะไม่ทิ้งขยะลงคลอง
และเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้ขอรับสนับสนุนกองทัพเรือในการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการรถชีวนิรภัยตรวจเชิงรุกชุมชนร่วมกับแพทย์พยาบาลอาสาและจิตอาสาชุมชนทำการตรวจเชิงรุกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ณ ลานกีฬาซอยเอกชัย เจ็ดสิบหก แยก สอง เขตบางบอน กรุงเทพมหานครโดยทำการตรวจค้นหาเชิงรุกเป็นระยะเวลา สอง วัน ซึ่งคาดว่าจะสามารถตรวจได้กว่า สองพัน คนค่ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับในช่วงของทหารเรือเล่าข่าวก็ขอเข้าสู่ในช่วงของ เรื่องเล่าจากภูมิภาคครับ ครับในข่าวแรกนะครับกองทัพเรือจัดกิจกรรมมีแล้วแบ่งปันในพื้นที่อำเภอสัตหีบเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเรือเอกสุทธินันท์สมานลักษณ์ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นประธานในการจัดกิจกรรมมีแล้วแบ่งปันร่วมกับนายกิติพงศ์กิติคุณนายอำเภอสัตหีบพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาในกองบัญชาการกองเรือยุทธการผู้บริหารอำเภอสัตหีบและชมรมภริยากองเรือยุทธการนำของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเติมใส่ตู้มีแล้วแบ่งปัน เพื่อส่งมอบพลังใจให้กับประชาชนชาวสัตหีบที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ณ หน้าที่ว่าการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
และศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กองทัพเรือยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องผ่าน call center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กองทัพเรือพื้นที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง โดยฐานทัพเรือสัตหีบ ยังคงจัดกำลังพลและพาหนะ รับส่งผู้ป่วยตามที่กองทัพเรือได้สั่งการ และมีการจัดตั้งศูนย์บริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโรคติดต่อเชื้อโควิด สิบเก้า กองทัพเรือแบบ call center ให้การช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยประสานงานผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผ่านเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม แปด สี่ เก้า สี่ ค่ะ
ข่าวต่อมานะครับ ครัวเรือรบกองทัพเรือมอบข้าวกล่องให้แก่โควิดคลินิก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทัพเรือภาคที่หนึ่ง ผู้บังคับการเรือหลวงมันนอก พร้อมด้วยกำลังพลประจำเรือ เดินทางไปมอบอาหารกล่อง พร้อมน้ำดื่มจำนวน สามสิบ ชุด ตามโครงการมอบอาหารกล่องจากครัวเรือรบ ภายใต้แนวความคิด From the Sea ต้านภัยโควิด สิบเก้า ให้แก่โควิดคลินิก โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
และวงดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองบรรเลงเพลงให้กับผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และบุคลากรทางการแพทย์ และกำลังพลจิตอาสาทัพเรือภาคที่สองอำนวยความสะดวกด้วยความห่วงใยจากกองทัพเรือค่ะ ทัพเรือภาคที่สองยังคงจัดเจ้าหน้าที่ดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองและบรรเลงเพลงให้กับผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และบุคลากรทางการแพทย์เพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายให้กับผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนรวมทั้งให้ความรู้ในการปฏิบัติตนหลังเข้ารับการฉีดวัคซีนและการแจกสเปรย์แอลกอฮอล์ณโรงยิมเนเซียมภายในอาคารสนามกีฬาติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสงขลาโดยในครั้งนี้บุคลากรทางการแพทย์ได้ร่วมร้องเพลงเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ
ข่าวต่อมานะครับ ทัพเรือภาคที่สาม จัดกิจกรรมอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ตามแนวพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทัพเรือภาคที่สาม จัดกิจกรรมอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ตามแนวพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ หาดสนงาม ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล ฐานทัพเรือพังงาและพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีพลเรือโทเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม เป็นผู้แทนในการเป็นประธานในพิธี ซึ่งกิจกรรมประกอบไปด้วย หนึ่ง เปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายความเคารพ สอง ชมนิทรรศการเกี่ยวกับกิจกรรมอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย สาม ปล่อยพันธุ์เต่าทะเล สี่ เก็บขยะบริเวณชายหาด ห้า การประกวดวาดภาพกิจกรรมอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ในหัวข้อรักหูหยง รักปะการัง รักเลตัง และ หก กิจกรรมเก็บขยะบนเกาะและใต้ทะเล บริเวณหมู่เกาะไข่จังหวัดพังงา
และหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบวรค่ะ เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมากองทัพเรือโดยหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจัดกำลังพลจิตอาสาพัฒนาบวรหรือบ้านวัดและโรงเรียนในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีและพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองจำนวนสิบสามแห่ง พื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีประกอบด้วยบ้านครูบุญชูวัดเขาน้อยวัดเขาคันธมาศวัดทุ่งโปรงโรงเรียนจุกเสม็ดโรงเรียนบ้านกิโลเมตรที่ห้าสถานรับเลี้ยงเด็กปฐมวัยกองทัพเรือแปดและโรงเรียนวัดทุ่งโปรง พื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองประกอบด้วยวัดคีรีภาวนารามวัดคลองบางไผ่โรงเรียนวัดคีรีภาวนารามและโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่ค่ะ
ครับข่าวต่อมาครับ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงสนับสนุนกำลังพลเคลื่อนย้ายศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือนรข โดยพลตรีจรัสเกียรติชัยพันธ์ผบนรข จัดกำลังพลนรข พร้อมสวมชุดป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พี พี อี สนับสนุนกำลังพลในการเคลื่อนย้ายศพผู้ป่วยเสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขึ้นเมรุเผาศพณวัดมหาธาตุ อำเภอนครพนม จังหวัดนครพนม
และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้รับซื้อมังคุดจากเกษตรกรที่ประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาดและราคาตกต่ำค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีการจัดซื้อผลผลิตเพื่อลดปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำและเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนที่ประกอบอาชีพสวนผลไม้ในพื้นที่ตำบลบาเจาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ข่าวสุดท้ายนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้จัดกำลังพลร่วมกับเครือข่ายมวลชน กลุ่มมวลชน โฆษกชาวบ้าน อาสาสมัครอำเภอนราธิวาส จิตอาสา และชุดทักษิณสัมพันธ์ สี่ศูนย์หนึ่ง รับชุดยังชีพและชุดทำความสะอาด จากกองภาคประชาสังคม ศูนย์สันติวิธี กรมน ภาคสี่ สนเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้ยากไร้ และหญิงม่ายที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชุมชนมัดยามัน บางนาค อำเภอนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ก็จบไปแล้วนะครับในช่วงของเรื่องเล่าจากภูมิภาค ก็เข้าสู่ในช่วงของทหารเรือบอกต่อได้เลยครับ
ค่ะแต้วอาสาสมัครทหารพรานหญิงสุดาพรศรีสอนดีหรือนักมวยสากลสมัครเล่นหญิงสังกัดกองทัพเรือฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ออกมาขอเชิญชวนร่วมสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับมูลนิธิสมเด็จพระปิ่นเกล้าเพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยสามารถบริจาคผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนชื่อบัญชีมูลนิธิสมเด็จพระปิ่นเกล้าเลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ และหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม เจ็ด และ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด แปด เจ็ด สาม หก สี่ ค่ะ รวมทั้งยังสามารถส่งหลักฐานการโอนเงินบริจาคเพื่อขอรับใบเสร็จได้ทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท สาม สี่ สาม อาร์ บี ซี เอ็กซ์ เอ ค่ะ ทั้งนี้สามารถร่วมบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์และสิ่งของได้เพิ่มเติมที่ศูนย์รับบริจาคโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด หก และ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ สอง สอง หก หนึ่ง สี่ ค่ะ และทั้งหมดคือข่าวสารที่มาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะกับทหารเรือเล่าข่าว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะและสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ผ่านช่องทางของ Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และช่องทางของ YouTube Official Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy ค่ะ
ครับพวกเราสองคนก็ขอกลับลาทุกท่านไปอย่างนี้นะครับ พบกันในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ